สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับบอกเลยว่าตอนนี้กระแสตอบรับในเรื่องของชุดแต่ง Mazda 2 รุ่นปีโฉมใหม่ 2024 นะครับบอกเลยว่ามาแรงมากๆนะครับช่วงนี้แอปอาจจะทำคลิปในเรื่องของ Mazda 2 ใส่ชุดแต่งมาเยอะหน่อยนะครับคลิปที่แล้วที่ออกไปก่อนหน้านะครับก็จะเป็นชุดแต่ง Drive S นะครับซึ่งเป็นชุดแต่งที่บอกเลยว่าหายากแล้วก็ไม่ได้ซ้ำใครมากๆนะครับมาคลิปนี้นะครับมาดูจริงๆเลยนะครับ ชุดแต่งที่บอกว่าแพงที่สุดในณตอนนี้เลยนับว่าได้ที่อยู่ในโชว์รูมเรานะครับเป็นชุดแต่งที่โหดมากๆและสุดจริงๆนะครับลูกค้าที่ชอบชุดแต่งแบบโหดๆต้องไม่พลาดชมคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะรีวิวในเรื่องของชุดแต่งของ Drive 68 นั่นเองนะครับก่อนจะไปติดตามชมนะครับสนใจรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับโทรหาเซลล์แอปได้เลยที่ 0813727087 แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มี Website ด้วย www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับว่า Mazda 2 แต่งชุดแต่ง Drive 68 เป็นยังไงบ้างนะครับติดตามชมกันครับ มาดูในเรื่องของความโหดความสวยความดุดันนะครับของชุดแต่ง Drive 68 ของ Mazda 2 5 ประตูรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วก็เป็นรุ่นสปอร์ต 5 ประตูใส่ชุดแต่งแบบเต็มที่นะครับแล้วก็อ c เซสซอรี่แบบเต็มองค์จริงๆเลยนะครับ รถที่เห็นอยู่นะครับเป็น Mazda 2 SP Sport 5 ประตู Hatchback สีเทา Aero Grey นะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่ง Drive 68 นะครับพร้อม Accessory อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับไอเรื่องออปชันเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า SP นั้นเขาท็อปสุดนะครับเรื่องของการแต่งในคลิปนี้ภาพรวมที่มาจากโรงงานเลยก็คือหลังคาสีดำมาให้จากโรงงานเป็น wrap ลาย Kevlar นะครับแล้วก็กระจกข้างทั้งสองฝั่งเขาจะเป็นกระจกสีดำกระจังหน้าแบบรังผึ้งมีขีดสีแดงนะครับพร้อมเรดาร์ที่แบบโลโก้ Mazda เนี่ยมาจัดเต็มจริงๆนะครับ คลิปนี้ที่น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับนี่เลยสปอยเลอร์แบบจัดเต็มดุดันมากๆลูกค้าใครที่สนใจนะอยากออกรถกับเราแล้วก็ใส่ชุดแต่ง Drive 68 นะครับแนะนำเลยนะครับต้องชมคลิปนี้นะครับในเรื่องของลิ้นหน้านะ ตัว texture เขามาแบบโอ้โหมาเต็มนะครับแล้วก็สีเนี่ยสีเทา Aero Grey ชุดแต่งเขาก็สวมสี Aero Grey ไปให้ด้วยนะครับสลับกับสีกระจังหน้าที่เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานมาเนี่ยสวยดุดันแล้วก็ layer พวกนี้นะครับเป็นช่องดักลมพวกนี้ครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็นี่เลยจะให้รู้ว่าเป็นชุดแต่งรุ่นไหนนี่ครับมีตัวแบชตัวนี้บ่งบอกเลยว่าเป็น Drive 68 นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ มาดูในด้านข้างกันบ้าง 5 ประตู sport hatchback เขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ความกลมกลืนเวลาวิ่งบนท้องถนน จะต้องมีอะไรที่ขาดไม่ได้คือชุดคิ้วกันสาดของแท้ของ Mazda เลย นี่จัดให้เต็มๆทั้ง 4 ประตูนะครับ เปิดประตูออกมา ขาดไม่ได้เลย มาเต็มจริงๆ scuff plate ของ Mazda 2 นะครับ นี่เลยของแท้จะต้องลงตัว เป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับ ที่ไม่ใช่แบบว่าถ้าของไม่แท้เนี่ยครับเขาจะดูออกเลยนะครับ ขอบเขาจะไม่มนเหมือนแบบของแท้เลยนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูชุดแต่งในส่วนของด้านข้างกาบข้างที่เสริมมานะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่มาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็น 15 นิ้วรมดำอยู่แล้วนะครับ มาจากโรงงานเพิ่มตัว layer ตรงนี้นะครับ ในการดักลมนะเป็นแบบช่วยให้เป็นเรื่องของ aerodynamic ได้เลยนะครับ ก็จะมีเส้นสายที่เป็นตัวสีดำนะครับ ที่เป็นแบบดำด้านสลับกับสีตัวรถสวยงามและลงตัวมากครับ มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังบอกเลยว่ารุ่น sport hatchback เนี่ยได้เปรียบกว่าซีดานในเรื่องของการแต่งแน่นอน เพราะว่าซีดานเนี่ยชุดแต่งมันจะเป็นรอบคันแค่ 4 ชิ้นนะ แต่ว่าด้านหลังของ sport hatchback เขาจะเพิ่มนี่เลยหางหลังตรงบนกระจกนะครับ เป็นแบบนี่เว้านะครับ เว้าอย่างนี้เลย มันจะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ เพราะว่าชุดแต่ง Drive 68 เนี่ยจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับเสาอากาศครีบฉลามที่มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสีดำมันตัดกับสีตัวหางหลังเนี่ยที่เป็นสีดำอ่ะสวยงามนะครับผม แล้วก็ชิ้นที่ไฮไลท์เลย ก็คือชุดแต่งด้านสเกิร์ตหลังนี่นะครับ ใส่มาให้แบบเต็มเลยมีนี่เลยบ่งบอกเลยนะครับว่า Drive 68 นะ เป็นชุดแต่งของเขาเลยมาพร้อมกับท่อที่เป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะครอบเข้าไปพอดี แล้วก็เข้ากับสีตัวรถที่เป็น aero grey มากๆนะครับ บอกเลยว่าผมชอบมากชุดแต่ง Drive 68 เนี่ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ชอบแบบแต่งแบบโหดจริง ๆ นะครับ ก็ต้องจัดชุดนี้ไปได้เลยครับ และนี่ก็คือรีวิวชุดแต่ง Drive 68 นะครับ ลูกค้าใครที่สนใจอยากแต่งโหดๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาสอบถามโทรหาเซลล์แอปได้เลยนะครับ ที่ 0813727087 add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ ฝากกดติดตามชมช่อง APP SKYACTIV ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ